บรมนาถบพิตร ตรงหน้า เปลี่ยน ยกอก
ที่คุณ การจัดกิจกรรม จิตอาสา พัฒนาชุมชน
พวกเราชาวพิษณุโลกทุกคนนะคะ ที่ตลาดใต้นี่คะวันนี้วันพ่อ เรามาแจกข้าวฟรีนะคะ มีทั้งข้าวมีทั้งขนมค่ะ วันนี้เราแจกฟรีนะคะ วันพ่อค่ะ รับเลยค่ะ ค่ะคนละกล่องค่ะ เอาเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ เอา เอานะคะหยิบเลยค่ะเชิญเลยค่ะเพราะวันนี้เป็นวันพ่อแล้วนะพ่อของเรานะคะ เรา จะ เราเรียกเลยวันนี้วันพ่อเราแจกกล่องละกล่องนะคะ เอายานัทก็มีค่ะยานัทค่ะ มาเลยค่ะวันนี้วันพ่อ มาใส่บาตรจอนเชิญเลยครับทุกคนนะคนนะคะ
พ่อเนาะแจกเดี๋ยวไม่หมดหมดเดี๋ยวแจกอีก ขนมไข่หนึ่งค่ะ ขนมไข่ค่ะเอาอะไรจ๊ะขนมไข่ค่ะเอาข้าวต้มข้าวต้มใส่ไอ้นี่แจกไอ้นี่ข้าวต้มแจก เอาขนมไข่ข้าวต้มมัดจ้ะเอาขนมไข่
เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเราจะเก็บ หญ้าที่เราตัดไว้ทุกเท่าที่คำนวณไว้ประมาณ 700-800 คนนะครับก็ งานตรงนี้จะให้เสร็จนะครับเรา
อืม เออกราบไว้อ่ะ
ผมมีกิจกรรมนวดการกุศลครับ
ครับ
เนื่องในวันพ่อแห่งชาติครับ
อืมีสมาชิกเท่าไหร่ครับวันนี้
มี สมาชิก7 คนครับ
7 คนเนาะ
ครับ
เราจะเริ่มนวดตั้งแต่กี่โมง
เริ่มนวด9 โมงนี่แหละครับ
ถึง
ถึง5 โมงเย็นครับ
5 โมง
โอ้มือนี่ไอ้ นวดพอได้มือนี่เลย แขกประจำมาประจำดูทับเซียนจนเศร้ามือนี่
เออ ปกติ อืม
เรื่อยๆ เคลื่อนตามที่เข้ามาขยับตามเก้าอี้มาเรื่อยๆ
อ๋อนี่ใช่ไหม
ดูตามหมายเลขหน่อยนะครับจะนั่งเก้าอี้ดูตามหมายเลข
บวมสองข้างหรือข้างเดียว มียาทา
หมายเลข 85รับยาโอ้ยอย่าขยับไป
นี่เถาวันเปลียงแก้อักเสบนะอ๋อปีนี้ก็เป็นงานที่ชาวบุรีรัมย์นะครับได้จัดถวายพ่อปีที่25ครั้งที่35นะฮะก็ตอนแรกคิดว่าจะไม่ตั้งโรงทานเพราะว่าเราจะทำตามกระทรวงสาธารณสุข คือกันโควิด แต่คนที่อยากทำให้พ่อเขาเลยมาตั้งกันเองตามข้างฟุตบาทนะเพราะเขาอยากทำให้พ่อครับ
และเฉลิมฉลองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ร9ครับ แล้วก็ลูกค้าทานข้าว1จาน ไม่ว่าราคาเท่าไหร่เราจะหัก1จานต่อเงิน9บาทครับ เพื่อจะสมทบ ร่วมไปมอบให้วัดพระบาทน้ำพุครับ
อืม ครับเราทำเป็นประจำทุกปีหรือเปล่าครับพี่
ก็ปีนี้เริ่มปีแรกครับ ก็โพสต์ในกลุ่มของจังหวัดชัยนาทไป
อืม ก็คือ วันเนี้ยกินจานหนึ่งคือจ่ายแค่9 บาท
วันนี้กินคือสมมุติว่าราคา30บาท
ครับ
ผมก็จะคิดเงิน30บาท แต่คืนให้ลูกค้า9บาท เพื่อจะไปเนี้ยผมจะเหลือเงินอยู่ที่ร้านแค่21บาทครับ
อืมครับ
แล้วก็ลูกค้าได้ร่วมทำบุญกับเรา9บาทต่อ 1จาน9บาททาน2จานก็18บาทครับ
อ๋อ อ๋อ